สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมแชมป์ สามร้อย นะฮะกับในช่วงทำมาหาแดกวันนี้เรากลับมากับรถครอบครัวยอดนิยมหนึ่งรุ่นของ สามร้อย Garagelife Showroom ฮะเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับรถ Toyota Harrier ครับรถคันนี้เป็นตัว hybrid ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นราคาผมบอกเลยว่าอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่หนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับฟรี warranty และแคมเปญให้คุณเพียบของแถมให้คุณแน่นนะฮะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปดูรอบรถกันก่อนเลยดีกว่าครับรถคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะฮะมีชุดแต่งรอบคันไม่ว่าจะเป็นลิ้นหน้าครับ ลิ้นข้างลิ้นหลังครับรถเป็นสีขาวมุก pearl จากโรงงานตามสไตล์ของ รุ่น Harrier ส่วนใหญ่จะเป็นสีแบบนี้หมดแล้วนะฮะจะไม่มีแบบว่าสีขาวนวลจะเป็นสีขาวออกมุกหน่อยๆครับรถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องเบนซินผสมกับไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นระบบ hybrid จะให้ความประหยัดน้ำมันแต่อาจจะทำให้คุณปวดหัวเรื่องระบบไฟบ้างในเมื่อมันเก่าไปนะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังใช้ได้ปกติแต่ผมบอกว่ารุ่นนี้มีการปรับเปลี่ยนระบบ hybrid มาหมดเรียบร้อยแล้วจะพังยากกว่ารุ่นเก่าๆนะฮะอันนี้ก็ยังไม่เคยเจอพังนะครับอ่ะยางสองสามห้า ห้า ห้า สิบแปดครับยางคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กตรงรุ่นมาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบ ยางใหม่ครับแต่ล้อแม็กนี่มีริ้วรอยจากการทำสีให้ไม่ต้องกลัวครับรถช่วงล่างเดิมจากโรงงานรถสภาพเดิมๆครับมาเรามาดูในส่วนของภายในกันดีกว่าครับ ผมจะย้ำเสมอฮะการซื้อรถยนต์มือสองสิ่งที่คุณจะต้องดูนะครับอย่างแรกคือ body ครับสำคัญที่สุดเพราะว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างทุกอย่างทำได้หมดแต่รถ body ถ้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแล้วผมบอกเลยว่ารวนแน่นอนแล้วก็ไม่เหมือนเดิมครับรถคันนี้พวงมาลัย multifunction ซอกในเดิมจากโรงงานสติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดสติกเกอร์กันรอยที่ประตูยังไม่เคยมีการแกะเลยนะฮะประตูหน้าไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมจากโรงงานพวงมาลัย multifunction และเบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับเข้ามาในรถครับรถคันนี้ Engine Push Start ครับ จอ Pioneer ครับเบาะเป็นเบาะหนังแล้วภายในเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าดีไซน์ของ Toyota Harrier รุ่นนี้เนี่ยผมชอบมากๆเพราะว่ามีสีแดงนะฮะสีแดงเบอร์กันดี้ตัดกับสีดำแล้วก็ trim สีเงินนะฮะเอารถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์และดูสวยมากด้วยการตกแต่งมาจากโรงงานที่ญี่ปุ่นเลยครับรถคันนี้มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟตอนยาวเลยเขาเรียกว่าสองตอนยาวนะฮะแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แอร์ดิจิตอลเบาะไฟฟ้ามีจอหลังสองจอผมอยากให้ดูตรงนี้ฮะ เบาะหลังเนี่ยสติกเกอร์หรือผ้าที่กันเบาะยังไม่เคยมีการแกะนะฮะประตูซอกในเดิมจากโรงงานลายไม้ทุกอย่างครบหมดเบาะหลังนี่แทบไม่มีคนนั่งเลยสำหรับใครที่หาอยู่อย่าเพิ่งตัดสินใจนะเราจะบอกตำหนิในส่วนของด้านหลังคันนี้ครับด้านหลังคันนี้นะฮะ เคยมีอุบัติเหตุชนด้านท้ายมานะฮะแต่ไม่ถึงกับซอกในนะครับเคยชนด้านท้ายมีการแกะฝาและซ่อง เรียบร้อยหมดแล้วไม่มีผลกับการใช้งานนะครับดูครับพลาสติกด้านหลังยังอยู่ครบหมดเลยสำหรับใครที่สนใจนะฮะสติกเกอร์ด้านหลังก็ยังไม่เคยแกะอะไรทักอย่างนะครับถ้าเกิดมีการชนจริงๆสิ่งพวกนี้จะ ไม่เหลือแล้วนะฮะสำหรับใครที่สนใจออปชันนี้ยังมีนี่ฮะฝาท้ายไฟฟ้าด้วยครับก็สำหรับใครที่สนใจเรารอไปชมห้องเครื่องกันครับ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับผมเปิดห้องเครื่องให้คุณดูคุณจะรู้ว่ารถคันนี้ด้านหน้าเนี่ยสวยจริงๆนะฮะ เปิดขึ้นมาแล้วฝาโปรงหน้าไม่เคยมีการแกะซอกในเดิมจากโรงงานสติกเกอร์เดิมไม่เคยมีการแกะแผ่นกรองความร้อนเดิมจากโรงงานรอยเม็ดอาร์คดอทเดิมจากโรงงานครบหมดครับเครื่องยนต์นะฮะเป็นเบนซินผสมกับ hybrid ระบบไฟฟ้าคุณดูที่กระปุกน้ำครับถ้าผมกอไมล์ไปที่ สี่หมื่น โลคุณก็จะไม่รู้ว่า รถคันนี้จริงหรือไม่จริงเพราะ สี่หมื่น โลคุณก็ต้องเชื่อเพราะรถนี้คือรถสภาพเดิมๆที่มาจากลูกค้าแบบนี้เลยฮะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับเป็น Toyota Harrier Hybrid ตัวรถปี สองพันสิบห้า ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่หนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อยู่ที่เครดิตของลูกค้าฟรี warranty คุณ หนึ่ง ปีเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์และส่วนขั้วซีลต่างๆ พร้อมสไลด์ออนฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ รถคันนี้แถมฟรี glass coating แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องครับถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวให้คุณเต็มระบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องกับเกียร์เราทำให้คุณเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 ย้ำอีกรอบนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และ ไลน์ Official ครับ แอท ไซน์ สาม ศูนย์ underscore garagelife underscore เอฟ ซี นะฮะเพราะตอนนี้ ไลน์ หลักของเรามีการขัดข้องเล็กน้อยขอเปลี่ยนเป็น ไลน์ เอฟ ซี แล้วกันนะฮะตามข้างล่างนี้เลยครับก็สำหรับใครที่สนใจซื้อรถแบบออนไลน์ไม่ต้องกลัวฮะเรามีการการันตีว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาตกใจกันทันทีอีก สองแสน บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับ หายห่วงครับดูรถออนไลน์จองออนไลน์ทำไมถึงมีคนแปลกใจหลายๆคนว่าคนซื้อออนไลน์ได้ยังไงรถคันเป็นล้านๆเพราะเรามีการการันตีแบบที่คุณไม่ต้องพาช่างมาดูเลยฮะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่สนใจรีบติดต่อด่วนเลย ก่อนจากวันนี้ฮะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel YouTube นี้ด้วยอยากจะให้กำลังใจเรารบกวนตามไปที่แฟนเพจของโชว์รูมเราด้วยเข้าไปที่ Facebook พิมพ์ว่า สามร้อย underscore garagelife underscore showroom นะฮะก็จะขึ้นแฟนเพจของเราฝากไปติดตามด้วยนะครับสำหรับผมนี้แชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบอกเลยครับราคานี้เราอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดแต่ผมการันตีว่ารถแบบนี้ผมก็ไม่แพ้ใครครับ
อยากให้คุณมาลอง สามร้อย Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน สามร้อย Garagelife คุณอย่ามัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ